สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนนุ่งซิ่นแบบง่ายๆนะคะ อุปกรณ์ก็มีนี่ค่ะ ยางรัดแกงหนึ่งเส้นนะคะ
ดูอันใหม่หรือยังครูเก่ง
ผ้าถุงก็เป็นผ้าไหมค่ะ ผ้าไหม ผ้าตะบองนะคะ ไหมน้อยนิ่มๆ ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ จับรวบๆเข้ามาอย่างนี้นะคะ จ้ะ รวบเข้ามาอย่างนี้แหละพี่น้อง แล้วก็ใช้หนังยางรัดแกงนี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ รวบๆเข้ามานะคะ เพราะซิ่นไหมน้อย เขาจะพิ้วอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ใช้หนังยางมัดเข้าไปค่ะ มัดจุกไว้เลยนะคะ แน่นๆ มัดจนเราแน่ใจหรือตามความไอ้นี่นี่ค่ะ เสร็จแล้วเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ดึงยังไงก็ไม่หลุดค่ะ ก็จัดให้เรียบร้อยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สวย แต่ถ้าเราจะไม่อยากโชว์ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวแก้วจะโชว์อย่างนี้นะคะ สวยดี นี่ค่ะ ข้างๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าไม่ชอบก็จับใส่เข้าไปด้านในอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ ใส่กับเสื้อลูกไม้หรือเสื้อเชิ้ตเสื้อยืดก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ ก็จัดข้างหลังให้เรียบร้อยนิดนึง เดินเหินสบายง่ายมากค่ะ นี่ค่ะ ผ้าไหมนุ่มผิวไหมผ้าตะบองนะคะ นี่ลายเก้าอี้กษัตริย์นะคะ เขาเรียกว่าลายเก้าอี้กษัตริย์ สวยมากค่ะ ผ้าไหมผ้าตะบองนี่สีแดงเขาจะเอาคลั่งย้อมนะคะ สีดำก็จะใช้มะเกลือค่ะ อันนี้เป็นผ้าไหมเก่านะคะ เก่าโบราณแล้ว จะสั้นนิดนึง แต่แก้วก็ไม่ต่อหัวเพราะว่าใส่ได้สบายเนาะ ใส่กับรองเท้าผ้าใบหรือรองเท้า คล้ายๆผ้าใบอะค่ะ รองเท้าแตะคาชูก็ได้ แล้วก็เดินเหินไปไหนก็สะดวกนะคะ เห็นไหมคะ นุ่งซิ่นก็สวยได้นะคะ แต่ถ้าจะโชว์อย่างเงี้ย หรือจะเอาเข็มขัดมาใส่ก็ได้นะคะ รัดเข็มขัดหน่อย เข็มขัด สมมุติว่าจะรัดเข็มขัดนะคะ มีเข็มขัดเงินโบราณเหมือนกันค่ะ แต่หนักมาก หนักเกือบกิโลนะคะ เงิน เป็นเงินลมดำเขาเรียกเนาะ สีดำดำหนักค่ะ 871 กรัม ก็เกือบ900 กรัมแล้วเกือบกิโล กิโลหนึ่งมี 1,000 กรัม นี่ค่ะ เราก็โชว์ตรงนี้ไม่โชว์ว่ายัดเข้าไป ใส่เข้าไปให้เรียบร้อยอย่างนี้ค่ะ สวยแล้วนะคะ สวยไหม แก้วก็ว่าแก้วตัวเองสวยแหละ ชอบนุ่งซิ่นเนาะ นุ่งซิ่นแล้วก็มั่นใจ นี่พี่น้องดึงไปเถอะ ดึงไงก็ไม่หลุด นอกจากผ้าถุงจะขาด ดึงมากผ้ามันเก่ากลัวมันขาดนะคะ แต่ไม่มีหลุดจ้า เพราะแก้วใส่อย่างนี้